สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านครับ เจอกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทเหมือนเดิมกับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีครับ ในช่วงของ Blues Today ก็จะมาพูดคุยแล้วก็รวบรวมข่าวที่เกิดขึ้นในรอบค่ำคืนที่ผ่านมาให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะฮะ ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงทีมชาติอังกฤษครับที่ถล่มโหดอิหร่านไปแบบกระจุยเลย หกต่อสอง นะครับ รวมไปถึงข่าวอื่นๆเนี่ยก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจครับ ช่วงนี้ก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษครับ Suzuki Super Flash Deal ครับ ใครสนใจคลิกไปได้เลยครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ แล้วก็อยากดูฟุตบอลโลกสดชื่นตลอดทั้ง เก้าสิบ นาทีแนะนำเลยครับ เครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดานะครับเมื่อวานนี้ผลการแข่งขันฟุตบอลโลกนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นไปค่อนข้างจะตามคาดนะครับ ก็ทีมชาติอังกฤษเนี่ยถล่มทางอิหร่านกระจุยเลยครับ หก ประตูต่อสองนะครับ แล้วก็มีนักเตะเชลซีทำประตูได้นั่นคือราฮีมสเตอร์ลิงนะครับ ขณะที่คู่ที่สองเนี่ยโอ้หลายคนบอกว่าสกอร์เนี่ยเป็นไปตามคาด แต่เมื่อวานนี้ผมบรรยายที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เนี่ยดูเหมือนว่าเซเนกัลจะแอบดูดีกว่านิดๆด้วยนะครับ แต่ว่านิ่งไม่พอครับมาโดนสองประตูในช่วงท้ายครับก็เลยทำให้เป็นทางฮอลแลนด์ครับเอาชนะเซเนกัลไป สองศูนย์ แล้วก็คู่ดึกครับเป็นทางสหรัฐอเมริกาครับที่เสมอกับทางเวลส์ครับไปแบบต้องบอกว่าจืดชืดเหมือนกันนะฮะหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับก็ทางเกรตเบลครับเป็นคนทำประตูตีเสมอในช่วงท้ายนะครับก็เลยแบ่งแต้มกันไปส่วนข่าวที่น่าสนใจครับเมื่อวานนี้มีรายงานจาก The Athletic ครับบอกว่าเอมมาเฮสครับกุนซือของฟุตบอลทีมหญิงเชลซีเนี่ยกลับมาคุมทีมข้างสนามได้แล้วครับหลังจากรักษาตัวจากการผ่าตัดนานถึงหกสัปดาห์โดยเธอเนี่ยให้สัมภาษณ์ในเกมนัดล่าสุดของเชลซีกับทีมหญิงครับว่าตอนนี้เธอรู้สึกผ่อนคลายเหมือนได้นั่งดูจากโซฟาที่บ้านนะครับขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้มีการตัดเกรดนักเตะเชลซีในเกมกับอิหร่านนะครับอังกฤษกับอิหร่านนะครับปรากฏว่าเมสันเมาส์เนี่ยได้ฟอร์มแปดนะฮะแมตต์ลอบอกว่าได้รับโอกาสในการลงเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกและทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจ่ายบอลได้ดีครับเข้าแท็กเกิลได้ดีและพาบอลขึ้นหน้าได้บ่อยเล่นได้อย่างน่าประทับใจนะครับขณะที่ราฮิมเซอร์ลิงครับที่ทำประตูได้แมตต์ลอเขาก็ให้ฟอร์มแปดนะครับเล่นไม่ดีนักในสีเสื้อเชลซีครับแต่ทำได้ดีเสมอเวลาลงเล่นในเกมใหญ่ๆให้กับทีมชาติอังกฤษนะครับประตูที่ทำได้เรียกความมั่นใจให้กับสเตอร์ลิงได้อีกครั้งนะครับแมตต์ลอก็ให้เมสันเมาส์กับสเตอร์ลิงนี่ฟอร์มแปดทั้งคู่เลยนะฮะขณะเดียวกันนิซ่าคินเซล่าครับรายงานว่าเมสันเมาส์เนี่ยเลี้ยงบอลผ่านมากที่สุดนะครับเอาชนะการดวลกับคู่แข่งมากที่สุดและถูกทำฟาวล์มากที่สุดในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรกของเกมนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีมากๆนะสำหรับทางเมสันเมาส์นะฮะขณะเดียวกันครับ ทางไซมอนฟิลิปครับ ออกมาพูดถึงเอดูอาร์เมนดี้ครับ ที่ทำพลาดนะครับในเกมที่เซเนกัลแพ้ฮอลแลนด์ไป ศูนย์สอง เขาแสดงความเห็นครับบอกว่าเมนดี้เนี่ยออกมาเล่นพลาดในจังหวะเนเธอร์แลนด์ยิงประตูแรกได้และยังแจกประตูที่สองเพิ่มให้อีกเขานี่เล่นแย่จริงๆนะฮะไซมอนฟิลิปนี้ออกมาจวกทางเอดูอาร์เมนดี้ครับที่ช่วงนี้ฟอร์มหลุดจัดๆเลยนะครับส่วนข่าวอื่นๆที่น่าสนใจครับเมื่อวานนี้กลายเป็นว่าช่วงที่บอลเตะสื่ออย่าง ซี บี เอส Sport ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยบรรลุข้อตกลงกับอาเบแลปซิกนะครับในดีลของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยค่าตัวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะครับก็อยู่ดีทาง ซี บี เอส Sport เนี่ยก็รายงานเฉยเลยนะฮะเรื่องของเอ็นคุนคูนะครับขณะเดียวกันครับทาง Sport Witness ก็รายงานเหมือนกันครับบอกว่าการย้ายไปเชลซีของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับนอกจากนี้ครับทางเลอเทนสปอร์ตครับสื่อชื่อดังก็ รายงานคล้ายกันครับบอกว่าเชลซีเนี่ยใกล้จะเสร็จสิ้นในดีลของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วครับโดยนักเตะจะย้ายไปร่วมทีมในวันที่หนึ่งกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับแต่ว่าทั้งสามสื่อเนี่ยยังไม่ได้เป็นสื่อระดับท็อปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องฟังหูไว้หูก่อนสังเกตว่านิซ่าคินเซล่าแมตต์ลอหรือแม้กระทั่งไซมอนจอห์นสัน The Athletic Daily Telegraph ยังไม่ได้รายงานเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เชื่อถือได้แค่ประมาณหนึ่งเท่านั้นนะฮะแต่ผมก็เคยบอกแล้วครับในดีลของเอ็นคุนคูนี่เชลซีไม่น่าพลาดครับดูแล้วน่าจะตกลงกันได้เพราะว่าเชลซีกับอาเบไลป์ซิกเนี่ยเป็นสองทีมที่มีความสัมพันธ์กันยอดเยี่ยมนะครับขณะเดียวกันครับฟาบริซิโอโรมาโน่ครับเมื่อวานนี้รายงานว่าเชลซีตัดสินใจว่าจะพยายามอีกครั้งในการเซ็นสัญญากับอาเซนซาคยานนะครับ เพื่อที่จะคว้าตัวมาให้ได้ในช่วงมกราคมนี้โดยวางตัวนักเตะเป็นเป้าหมายแรกในการเสริมทัพตอนนี้การเจรจายังดำเนินต่อไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะสำหรับอาเซนซาคยานนะครับขณะเดียวกัน Sport Witness ครับรายงานว่าความคิดของเอซีมิลานเอ่อคือต้องการดึงนักเตะเชลซีหนึ่งคนระหว่างฮาคิมซีเยกและอามาโดโบรยาครับในตลาดมกราคมนี้แต่มีโอกาสที่จะดึงตัวได้ทั้งสองคนซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับก็ถ้าเชลซีเนี่ยปล่อยฮาคิมซีเยกไปมิลานนี่ ก็ถือว่าไม่น่าแปลกใจครับแต่การปล่อยโบรยาออกไปเนี่ยนั่นแสดงว่าเชลซีอาจจะต้องดึงนักเตะที่เป็นกองหน้าเข้ามานะครับขณะเดียวกันครับมีรายงานว่า เชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวผู้รักษาประตูคนใหม่มาเสริมทีมครับโดยหนึ่งในเป้าหมายที่ได้รับการพิจารณาคือจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับก็อันนี้เป็นรายงานจากฟาบิโซโรมาโน่นะครับก่อนหน้านี้มีเดอะซันเท่านั้นนะครับที่รายงานเรื่องของจอร์แดนพิกฟอร์ดแต่พอกลายเป็น โรมาโน่พูดถึงพิกฟอร์ดนี่ข่าวก็เริ่มที่จะมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นนะครับขณะเดียวกันครับก็เมื่อวานนี้ครับมีรายงานจากสื่อท้องถิ่นครับ The West Ham Way ครับ รายงานว่า West Ham เนี่ยพร้อมจะรับฟังข้อเสนอของ Declan Rice จากเชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้านะครับก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นข่าวจากสื่อท้องถิ่นนะครับที่อาจจะยังเชื่อถือไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะนอกจากนี้ครับก็ฟุตบอลอินไซเดอร์บอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจับตาดูดีแคนไรซ์ตลอดบอลโลกนี้นะครับก่อนที่จะตัดสินใจยื่นข้อเสนอซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์หน้านะครับที่เหลือเนี่ยก็ข่าวที่น่าสนใจมีบทสัมภาษณ์ของแฟรงค์ลัมพาร์ดครับพูดถึงจูดเบลลิงแฮมนะครับ ก็เขาบอกว่าจูดเบลลิงแฮมคือนักเตะ สุดยอดที่อายุน้อยมากๆครับเขามีประสบการณ์และความสามารถเกินอายุผมเคยพยายามเซ็นสัญญากับเขาตอนที่ยังคุมเชลซีอยู่น่าเสียดายที่มันไม่เกิดขึ้นตอนนั้นผมอยากเซ็นทั้งเขาและก็ดิแคนไรส์นะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์จากทางแฟรงค์ลัมพาร์ดนะครับ ที่เหลือเนี่ย ข่าวที่น่าสนใจก็มีกระแสเรื่องของบอลโลกครับพอพูดถึงจูดเบลลิงแฮมเนี่ยก็เมื่อวานทำประตูได้ด้วยวัยเพียงแค่สิบเก้าปีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวันซึ่งเป็นนักเตะอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดคนที่สามครับที่ได้เดบิวต์เป็นตัวจริงในบอลโลกต่อจากไมเคิลโอเว่นครับโอเว่นนี่สิบแปดปีหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดวันแล้วก็ลุคชอครับที่สิบแปดปีสามร้อยสี่สิบเจ็ดวันนะครับก็ขณะที่มุนโดเดปอร์ติโวครับรายงานว่าซีนิดีนซีดานเนี่ยตกลงรับงานคุมทีมชาติฝรั่งเศสครับต่อจากดิเย่เดชองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะฮะแต่เชื่อว่าเดชองนี่เนื้อหอมแน่ครับถ้าแกอำลาฝรั่งเศสไปผมเชื่อว่ามีหลายทีมที่ให้ความสนใจนะครับอ่ะก็น่าจะประมาณนี้ครับสำหรับข่าวสารที่เกิดขึ้นนะครับส่วนเรื่องของแฮร์รี่แม็กควายที่มีอาการบาดเจ็บนะครับก็สาเหตุที่โดนเปลี่ยนตัวออกเพราะแกบอกว่าเหมือนแกมีอาการป่วยนะครับจริงๆเมื่อวานนี้ฟอร์มดีมากนะสำหรับแฮร์รี่แม็กควายนะครับก็เกเรตเซาเกตนี่แกมีคู่มือใช้งานนะสำหรับทางแฮร์รี่แม็กควายนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับเรื่องของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเพื่อนๆมีความเห็นว่าอย่างไรกันบ้างแล้วก็การไล่ล่าตัวเดแคนไรซ์รอดูครับว่าจะเป็นเชลซีหรือลิเวอร์พูลที่จะได้ตัวไปร่วมทีมนะครับก็ฝากทุกท่านอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับใครมีความเห็นก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างได้เลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ